วันเกิดเพื่อนสนิทคุณโอ้โหมันดู elegant มันดูแบบ
ค่ะ ใช่ดูยิ่งใหญ่ใช่ไหมคะ
วาววาวับมันนะ ใช่มันอะไรมันขนาดนั้นปีนี้
ก็จริงๆ ปีนี้เขาคงเหมือนกับว่าอยากชวนคนที่แบบรู้จักกันมาจอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยความที่เขาก็โตขึ้น step หนึ่งแล้ว ก็คงอยากจะแบบสนุกกับเพื่อนๆอย่างเงี้ยค่ะ เราก็แบบจัดแต่งตัวกันเต็มมากๆ เพราะว่าน้องบอกว่าใครไม่เต็มไม่ให้เข้างาน
เอาจริงเหรอมันเป็นธีมอะไรทุกคนดูเป็นสาวเซ็กซี่กันแบบทุกคนเลยอ่ะ
เป็น <laughs> เป็นธีมแบบว่าใช่อุ้ยเก่งนะคะ
ดิสโก้เหรอ
<laughs>
glitter glitter ฟรุ้งฟริ้งอะไรอย่างเงี้ยขอแบบมีความเล่นไฟเล่นแสงค่ะ
อ่า เออ
ประมาณนั้น
อันนี้น้องชวนตั้งใจชวนแค่นิดเดียวเหรอครับทำไมมันดูเยอะจัง
ก็ เดียก็เพิ่งรู้ list แขกใกล้ๆวันเหมือนกันนะคะ ก็คิดว่าเหมือนกับอยากชวนทุกคนมา enjoy อ่ะเออประมาณอย่างนั้นมากกว่า
<laughs> แล้วเดนัสมีส่วนช่วยอะไรกับ จัดวันเกิดของน้องลิซ่าบ้าง
ช่วยอะไรเหรอคะ
แบบเขาให้ช่วยอะไรบ้าง
ปีก่อนๆเคยทำเค้กแต่ปีนี้ไม่ใช่หน้าที่เราแล้วใช่ไหม
ก็ยังเป็นเค้กของเราอยู่นะ
อ๋อมีเลิศ
เอาเหรอ
เค้กที่เป็นก้อนสีน้ำตาลที่เป็นตัวน้องสีทองอะค่ะ
ด้วย อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ เป็นของที่ร้านเองร้านเออเตเออเตคาเฟ่ใช่ค่ะ ก็เหมือนกับเออน้องๆก็มาปรึกษากันแหละว่าพี่เดียเอาเค้กยังไงดีบอกเอ้ยเอาประมาณไหนจัดเต็มเลยไหมเอายิ่งใหญ่มาเดี๋ยวจัดการให้แล้วก็แบบบอกเชฟที่ทำเค้กอะค่ะพี่โอปอเขาก็จัดการให้ยิ่งใหญ่เลย แค่บอกบีไปว่าเป็นแบบดิสโก้นะ ขอแบบเล่นไฟเขาก็จัดมาให้เลย
แสดงว่าไอตัวน้องที่หายไปเนี่ยก็คือตัวของร้านหนูเหรอที่เขาไม่รัศมีแขเอาไปอ่ะ
ใช่แล้วค่ะ หนูก็เลยไปทวงเขาว่าพี่แขกคะตุ๊กตาอยู่ไหน แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ วันเนี้ยเชฟแบบปั้นตัวใหม่แล้วก็เป็นแบบว่าไม่มีเค้กข้างในอ่ะเอาให้เขาเก็บเป็นที่ระลึกเรียบร้อยแล้ว
อ๋อก็ตอนนี้ลิซ่าได้ถึงมือแล้วเรียบร้อย
เอาไม่ไม่ค่ะ พี่แขกเก็บทั้งสองตัวเลยค่ะ
อ๋อ
อ๋อให้เก็บไว้เลย
เรา เราไม่ได้เอาคืนก็เหมือนกับก็ให้ไปเลยแบบขำๆกันนะคะ
เก็บไว้เป็นที่ระลึกที่เลย แสดงว่าเดน่าก็คือให้เค้กน้องกับทุกปีที่
เหมือนรับหน้าที่ต้องดูแลเรื่องเค้กปะ
เหมือนกับเป็นอะไรที่เหมือนใกล้ตัวเรา ถ้าบอกเราเราจัดให้ได้อยู่แล้วอะค่ะขอแค่บอกก็ช่วยๆกันทุกคนก็พยายามจะเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ช่วยกันเล็กๆน้อยๆก็ให้น้องมีความสุข
แล้วของขวัญล่ะ
เดียน่ากดดันไหมเพราะว่าเค้กของเธอมันจะเป็นที่จับตามองว่าปีนี้มันจะยังไงปีหน้ามันจะยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ที่สุด ไม่กดดันเลยแต่ว่าเชฟกดดัน <laughs> เดียไม่กดดันเลยแค่บอกว่าเอาจริงๆเอาง่ายๆเพราะว่าน้องเป็นคนง่ายๆอยู่แล้ว
อ๋อ เราต้องไป brief ไป brief
น้องไม่ได้คาดหวัง แต่พอน้องเห็นน้องก็ตกใจว่าแบบ ว้าวทำเขาปักทีละจุดเลยอะค่ะก็
มันไม่ง่ายนะฉันเห็นการเรียงอะไรของเขาอะ
ละเอียด
ยอมใจมากๆอะด้วยการปักตรงนั้นนะคะรายละเอียดทำ2 อาทิตย์แต่ว่าตัวเค้กที่กินได้ทำแค่2 วันนะใช่แต่สุดท้ายไม่มีใครกล้าตัดจบ
เออ
ไม่ได้กินอยู่ดี
มันสวยเกินไปใช่ไหม
มันสวยเกินไปที่จะกล้าแบบกิน
ค่ะก็ดีใจแหละอะไรทำให้เขา happy ทุกคนก็อยากทำให้ค่ะ
แล้วมีของขวัญพิเศษอย่างอื่นให้ลิซ่าไหมคะปีนี้
ก็มีเล็กๆน้อยๆซื้ออะไรที่เขาชอบอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ
หลายคนอยากรู้ว่าแบบอย่างลิซ่าเนี่ยหลายคนจะตัดสินใจยากจะซื้ออะไรให้เขาดีอย่างเรายังไงเราใช้เกณฑ์
ใช่เดียก็ไม่รู้จะซื้ออะไรให้เหมือนกันตอนแรกอ่ะเดียก็ ให้อะไรที่แบบใกล้ๆตัวเราแบบเห็นเขาชอบแมวก็อ่ะหากำไลข้อมือที่เป็นรูปแมวอะไรอย่างเงี้ยให้แล้วก็ตัดผ้าถุงให้เขาอะไรอย่างเงี้ยเผื่อเขาต้องใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่มีอะไรเลยคือเป็นของที่แบบอยากให้เฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
กำไลแมวน่ารักน่ารักอะไรอย่างงี้เก๋ๆ
ใช่รู้สึกว่าเห็นแล้วคิดถึงน้องก็เลยให้เป็นแบบจี้แมวเล็กๆใช่
อืมแล้วปีนี้เดน่าพาเขาไปเขาอยากไปเที่ยวที่ไหนเป็นพิเศษ ไหมหรืออะไรยังไงหรือว่าเขาใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัว
ทำ บุญไหมมีอะไรอย่าง
ปีนี้เหรอ
จัดวันเกิดก็โอเคแล้ว
เออยังไม่ได้คุยกันเลยค่ะเพราะว่าเหมือนเขาน่าจะยุ่งๆนะด้วยโปรเจกต์หลายๆอย่างก็คงต้องรอให้นางกลับมาก่อนแล้วก็เดี๋ยวคุยกันอีกทีนึงค่ะ
เพราะว่าตอนนี้นางก็เตรียมตัวทำอัลบั้มเดียว
ตอนนี้ก็น่าจะลุยงานเลยค่ะแล้วก็รอ support อยู่เหมือนกัน <chuckles>